สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่กำลังสงสัยว่าลูกในท้องตอนนี้เป็นเพศอะไร รีบมาเช็คกับร่างกายแม่ท้องกันค่ะ แต่ก่อนจะไปดูแวะกดไลค์ตรงนี้เป็นกำลังใจให้ทีมงานนะคะ ใครที่กดไลค์ขอให้แม่ท้องคลอดง่าย คลอดไว ไม่เจ็บ ไม่จนนะคะ คุณแม่หลายคนกำลังตื่นเต้นใช่ไหมคะ ว่าตอนนี้ลูกในท้องเป็นลูกสาวสุดสวย หรือลูกชายสุดหล่อ ถ้ายังไม่ได้อัลตราซาวด์เช็คเพศของลูก ร่างกายแม่ท้องก็สามารถเดาได้เหมือนกันค่ะ จะเป็นยังไงมาดูกันเลยค่ะ 1. ขนาดหน้าอก ขนาดหน้าอกสามารถเดาเพศลูกได้เบื้องต้นค่ะ ถ้าคุณแม่มีหน้าอกที่เต่งตึงสวยและใหญ่มากขึ้นกว่าเดิม นั่นแปลว่ากำลังได้ลูกสาวค่ะ หากเต้านมไม่มีการเปลี่ยนแปลงมาก แม่ท้องกำลังท้องลูกชายค่ะ เพราะท้องลูกชายระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนสูงขึ้น ควบคุมไม่ให้หน้าอกใหญ่ขึ้นนั่นเองค่ะ 2. ลักษณะของหน้าท้อง ลักษณะนูนๆของท้องก็สามารถบอกเพศลูกได้เช่นกันค่ะ ถ้าคุณแม่ท้องห้อยย้อยลงมา ลูกดิ้นจะรู้สึกเจ็บท้องน้อย แสดงว่าคุณแม่กำลังท้องลูกชายค่ะ หากท้องกลมแป้น เจ็บบริเวณซี่โครงเวลาลูกดิ้น นั่นแปลว่าคุณแม่กำลังท้องลูกสาวค่ะ 3. ฟังเสียงหัวใจของลูกน้อย อัตราการเต้นของลูกในท้องก็สามารถคาดเดาเพศได้เบื้องต้นค่ะ โดยลูกชายหัวใจจะเต้นต่ำกว่า 140 ครั้งต่อนาที ส่วนลูกสาวจะเต้นมากกว่า 140 ครั้งต่อนาทีค่ะ 4. สีปัสสาวะแม่ท้อง ความเข้มและสีของปัสสาวะก็สามารถบอกเพศของลูกในท้องได้ค่ะ หากปัสสาวะเป็นสีเหลืองใส มีโอกาสเป็นลูกชายค่ะ หากสีเหลืองขุ่นแสดงว่าลูกสาว ซึ่งผลก็ไม่ตรงเสมอไปค่ะ เพราะขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณแม่ทานเข้าไปด้วยค่ะ 5. ระดับความเครียดของแม่ท้อง แม้ว่าความเครียดจะไม่ใช่เรื่องที่ดีมากนักสำหรับแม่ท้อง แต่ความเครียดมีความสัมพันธ์กับฮอร์โมนค่ะ และมีความสัมพันธ์กับความเป็นไปได้ของเพศทารก หากแม่ท้องมีความเครียดสูง ก็จะมีโอกาสได้ลูกสาวมากกว่าลูกชายค่ะ สำหรับการเช็คทั้ง 5 วิธีนี้ แม้จะไม่ได้ผลตามตรง 100% แต่ก็สามารถใช้คาดเดาได้เบื้องต้นค่ะ ที่สำคัญไม่ว่าลูกจะเกิดมาในเพศไหน ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง และเป็นเด็กดีของพ่อแม่ เท่านี้ครอบครัวก็มีความสุขค่ะ แม่เฝ้ารอเจอหน้าลูกในทุกวินาทีที่อุ้มท้อง
อยากรู้อย่าลืมกด subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อัปเดตก่อนใคร รู้ก่อนดูแลตัวเองก่อน ลูกคลอดออกมาแข็งแรงแน่นอนค่ะ
กดเลย